สวัสดีค่ะ FC ตอนนี้แม่กลางกล้องสองกล้องเลยนะคะ ช่องช่างวา Channel แล้วก็ช่องแม่น้องชมพู่แฟมิลี่นะคะ สองคนนี่เขาเห็นอย่างแม่ พามาเบิ่งก่อน ที่นี่ห่มบักต้อง เดี๋ยวไปดึงเงิน ล่างออกก่อน ตอนนี้กำลังทำอะไรคะช่างวาบอกหน่อย
ทำบูทรองสปริงเกอร์ครับสปริงเกอร์มันเล็กไป
ซื้อมามันบอกพอดีครับ
<laughs> มันบอกว่า
ลักษณะมันจะเป็นยังไงคะเวลาทำเสร็จแล้ว
นี่ครับจะใส่บูทตรงนี้
ลองทำให้ดูสักอันหันหน้ามาหันหน้ามา
นี่ครับใส่บูทตรงนี้ไว้ แล้วก็ทากาวไป
อันนี้มันหลวมเลยใช่ไหม
ต่อได้ครับต่อกับท่อ PE
ไหนลองเสียบให้ดูใหม่หน่อยไอ้สีฟ้ากับไอ้สีดำเมื่อกี้อะ
นี่ครับเนี่ย
ตอนแรกมันจะเป็นท่อโล่ง
ถ้า ท่อโล่งถ้าไปใส่ท่อ PE เลยมันจะหลวม
ในท่อ PE เราช่างวาลองเสียบ ให้เพื่อนดูหน่อยมา
นะครับ ท่อ PE ตรงนี้มันจะหลวมมาก
ท่อ PE เรามันใหญ่ใช่ไหม
เวลาใส่ ใช่ครับมันใหญ่ มันจะหลวมอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเอาใต้
นี่ครับ
เมาแว่นตาด้วยค่ะ
ใส่ <laughs> มันจะหลวมอย่างเงี้ย
เอาเดมาพี่ก่อนเพื่อน
ครับ
ท่อมันใหญ่แมันมาค่ะ
ใช่ครับขนาดมันต่างกันแล้ว
แล้วทำไมเราไม่ซื้อไอ้ที่มันเป็นไอ้สปริงเกอร์ตัวเท่าท่อเลยคะ
มันไม่มีครับตัวนี้ใหญ่สุดแล้วครับนี่
ใหญ่สุดแล้ว
เราต้องโหลดท่อลงไปแต่ว่าน้ำเราแรงถ้าโหลดท่อลงนะท่อจะแตก
เราจำเป็นต้องซื้อไอ้สปริงเกอร์นี้มาแล้วทำไงต่อแก้ไขยังไงคะ
ครับ ดังนั้นเราก็ หาเก็บเศษท่อที่มันเหลือใช้เรามาดีกว่าทิ้งครับมาใส่บูทอย่างนี้เลยแล้วก็เสียบเข้าไปตรงท่อนี้
จะพอดี
ครับถ้า
ต้องทากาวไหมคะ
ทาครับเพื่อความแข็งแรง
นะ
เราแต่งเราจะให้มันพอดี
และไหนลองเสียบเส้นดำให้ดูหน่อยลองต่อคร่าวๆให้ดูหน่อย
นะครับประมาณนี้
เอา
เสียบอย่างนี้ครับ
บักปิ้นใส่
แล้วก็ใส่ตรงอย่างนี้ครับ
ทากาวเด้อ
มันจะอยู่ลักษณะอย่างเงี้ย
ใช่
เวลาทำเสร็จแล้ว
แล้วเราอยากให้สูงเท่าไหร่คือเราตัดความยาวตามแนวตั้งเลย
ตาม ครับตามต้องการเลยครับ
ประมาณเมตรหนึ่งเมตร50แล้วแต่ชอบแล้วแต่แรงดันของเครื่องสูบน้ำว่าของใครแรงไหมใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ ครับผม
โอเค
รัศมีมาปิ้นนี่นะครับ ประมาณ3 เมตร
ถึง5 เมตร
3 เมตรคูณ3 เมตรถึง5 เมตรครับ
3 เมตรคูณ3 เมตรถึง5 เมตร <laughs> ประมาณ3 ถึง 5 เมตรรัศมีวงกลม
ครับ
ใช่ครับ
นะ
มันจะหมุนติ้วๆนะครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยสินั่งเบิง
ทดสอบทดสอบ
ท่อรุ่นนี้ก็ดีเลยนี่ สายรุ่นนี้ก็ดี แต่แพง
ใช่
สาย
มีอยู่เหิน
แพง
มีโซนอยู่
PVC นะบ่
ทอหยาง
ท่ออย่างประปาน
เอาอันนั้นมันเป็นสายยางบ่
แต่อย่างแต่แบบนี้
ทอหยาง
อ๋อท่อเขียวท่อสายยางสีเขียวนะมันนิ่มแต่มันแพงกว่า
แพง
สายขาว โอ้ย เสียงหวาน ก็อยากออกนำเขาสู่คลิปแม่ ไก่ตีช่างวาเด้อค่ะ อยู่ฮิมสาน่ะแม่
ตัวนั้นมันคือผู้ดีซะ คือแน่น
ๆ มันมีคีย์นี่ก่อน
ตัวนี้แบบหลุมร่องนะ
หลวมเนาะ
ตัวใหม่
ตัดเศษเก่านี่ก่อนก็ได้
มันคนละรุ่น ท่อคนละรุ่น
มันมีท่อหนาท่อบาง
เดี๋ยวเอาขาลงอีกก่อนค่ะ
เออ ดาราหน้ากล้อง
เบ้ย มาเข้ากล้องแม่ มาเข้ากล้องนำเขา สายยางสีอันขาวๆ นี่แม่ สายยางต่อน้ำเนี่ยเอามาเฮ็ดหยังค่ะ
ว่าสิเอามาเฮ็ดบูชนั่นแหละครับ แต่ว่าใส่ลองเอาท่อ PE เบิ่งก่อน
คือมันบ่แน่นแม่นบ่ ก็เลยกะสิเอาสายยางมาเสียบในให้มันแน่นกว่าเก่าแม่นบ่
แม่นครับ มันหลวม มันหลวมกับสาย PE ดำ เฮาเลยบ่ใส่ครับตัวนี้ มันหลวม ก็สิใส่ท่อ มันยาวมาบ่ไหม มันยาวคนละมาตัดครั้งนี้ก็ได้มัน เพราะว่าเฮาใส่แค่อันเสียบเข้าไปหั่นเลย
ยาวเลยเนาะ สั้นกว่าเก่าบาดนี้
มันยังได้หลายตัว พอดีเลย
ประมาณนี้เนาะ
เพราะว่าเฮาเฮ็ดบูชรองมันซื่อๆ
เราจะเอาความสูงเท่าไหร่
ประมาณเมตร 70
สูงขึ้นบ่
สูงโพดบ่
สูงโพด
มันสิดันบ่ลูกพี่ 40 ตัวแหม
เมตร 20 ก็พอมั้ง ยันเกิน
ช่างวาลองประกอบให้เบิ่งจักอันหน่อยค่ะ ลองตัดท่อ PE ใส่ให้เรียบร้อยให้เบิ่งจักอันหน่อยค่ะ ว่าหน้าตามันสิเป็นจั่งใดบัดเฮาเฮ็ดแล้วแล้วแหม ไปหาอุปกรณ์แล้วหยังเนาะบาดนี้แหม
ตลับเมตรก็
เอาเด็กเลี้ยงงัวเฮาคือนั่นมากินข้าวแท้แหม จริงๆ แล้วเวลาคุยนำหมู่คุยนำเหมือนครอบครัวก็เว้าภาษาผู้ไทยเด้อค่ะ แต่ว่าแม่ใช้ภาษาอีสานคุย เพราะว่าอยากให้ FC ส่วนมากเข้าใจเนาะค่ะ
เมตร 80 เนาะ
เมตร 20 แล้วว่านะแม่
เมตร 20 เนาะ
เออ บางหันนี่ว่าเมตร 70 ปะแท่งสิไปเมตร 80 ไปเรื่อยไปหน้าได้พอนี่
เดี๋ยวนะก็ เมตร 1 เมตร
พอไม้ม้วนก่อนไม้ม้วนก่อนไม้ก่อน
ไม่แบบไหน
ไม้คือหมุนเกลียวขึ้นแม่เออหมุนแม่น
เหยียดคิงนิ่งว่ะเหยียดคิงนิ่งเนาะ
นั่นละไม้นะแม่
ไม่
จักไม้บ่
บอ
เออ
ก็ ใช้ภาษาคุณล่ามพ้นเนาะ
เนาะ
ไม่
ไม่
ห่วยไม้ตัวเนาะ ไม้ออกแม่ นั่นละ
อะไรนั่นน่ะ
5 เมตร
มันอยู่ที่เท่าไหร่5บ่
เลข5เลย
5 เมตร ไม่ใช่4 เมตรนี่นะ4 เมตร4 เมตร
4 เมตร 80
นั่นล่ะ
ตัด
นั่นติเมตรเศร้าน่ะ
แมน
มันแม่นติเพื่อน ใส่ตัวร่องเอาร่องเอาปลายมันจำดินแล้วเอาขึ้นมามันกันนะ โอ้โอเค เพียงขีดแต่แน่พอบ่
โอเคเนาะ
พอแล้วมันบ่
ลองเบิ่งก่อน บ่เสียหลายเสีย
คันว่าซื้อมาหลายก็อย่าไปตัดหาเหียนถิ่มได้แม่
บ่เสียหลายครับเสียแค่เมตร 20
ตัด40อันติ
<laughs>
มาแล้วมาแล้วแม่
เสียงแล้วแล้ว
แม่คูณมาแล้ว
ทดสอบครับ เทสดู
เดี๋ยวเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งจักอันหนึง
ซื้อมาบ่พอดีครับเลยดัดแปลงเอาครับ
มันจะอยู่อย่างนี้ นี่ครับมันจะอยู่จังซี่ล่ะนี่
แล้วก็ต่อใส่ท่อ PE ที่เฮาวางไว้แล้วแม่นบ่
แมน
ใส่
มีสาย PE
เฮากลับไปใส่สามทางหม่องท่อ PE อยู่หม่องขี้ดิน
ตัวนี้ก็ใส่เสาครับใส่เสา
เอาไม้เฮ็ดหลักเสียบมัดใส่เนาะ
นี่ล่ะปักใส่หลักนั่นนี่
ข้างล่างก็สิเป็นแบบนี้เนาะอ๋อนี่แม่นบ่
แม่น
อยู่ประมาณ
นี่เนาะเฮาก็ตัดท่อนี่แม่นบ่ค่ะ
แมน
ตัดท่อ PE
มัดใส่หลัก
เสียบหลักก็มัดเลยนี่ให้มันตรง
อันนี้ขายจักบาทเพื่อน ท่านเฮ็ดขาย
ครบชุด ก็ต้องไล่เป็นตัวแล้ว
เดี๋ยวว่ากันคันผู้ใดสนใจเดี๋ยวว่ากันค่ะอยากได้แบบนี้
ก็ต้องไล่เป็นตัวอุปกรณ์ออกมาก่อน
ค่ะ เนาะ
เดี๋ยวเป่าให้มันปินเบิ่งเด้อ
ปินอยู่ว่า
โอ้ยสิมานั่งทำอุปกรณ์อย่างเธอ หาเล่นหาเล่นหาเล่น
ได้แล้วได้แล้วอันหนึงโอ้ได้การได้การ
คนลูกใหญ่แล้วก็สิเป็นจังซี่ล่ะค่ะอันนี้คนบ่มีลูก
เปิดอยู่นี่นะครับเด้อวาล์วปิดเปิด
มันมีวาล์วปิดเปิด
ครับรุ่นนี้ครับเนี่ย
ราคามันก็สิสูงขึ้น
คัน คันแม่นแบบว่าเฮาติด
ปกติ
เฮาเปิด40ตัวพร้อมกัน แรงดันน้ำเฮาบ่พอแม่นบ่พอเฮาปิดวาล์วไว้เป็นจัก10จัก20ตัว
แม่นครับ
ง่ายครับ
คอยเปิดที่ละร่องได้อยู่ค่ะ มีวาล์วอยู่หัวบักปิน
เดี๋ยวโอกาส
หัวสปริงเกอร์
ต่อไปเฮาสิเฮ็ดอันวาล์วอยู่ในสามตามันก็ได้เนาะ
ได้
ข้านไปปิดครับ
แต่ว่าแม่คิดว่าเครื่องสูบน้ำเฮาแรงพอ บักอย่างแรงเลยแม่
แรงหลาย ย่านท่อหลุด แรงเกิน
ย่านมันแรงโพดติ เพราะว่าเฮาบ่ทากาว เฮาทากาวบ่พ่อหม่องต่อท่อแม่
บ่ บ่ได้ทา
บ่ได้ทาเลยต่อ
หวังถอด
หวังถอด
หวังถอดค่ะ เพราะว่าที่หม่องที่เฮาปลูกหญ้านั่นค่ะ น้ำท่วมซุปีค่ะ
น้ำท่วมครับ
ย่านน้ำเอาไป ย่านน้ำพัดแฮง ย่านน้ำเอาไปค่ะ ก็เลยเฮ็ดทำเพื่อถอดได้นะคะ บ่ได้เฮ็ดวางตายไว้ค่ะ
น้ำบ่พัดเนาะ
เนี่ย ฟากถนนฝั่งพุ้นล่ะค่ะ ที่เฮาไปปลูกหญ้าไว้ คลิปนี้เฮ็ดไว้เท่านี้เด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ มื้อนี้บ่มีบักตูมบายโบกให้เบิ่งค่ะ คลิปนี้พ้อกันเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ